สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆครับมาดู <coughs> แคท สามหนึ่งห้า อี แอล ครับ ก็จะทำการงัดตอให้ดูนะครับ ก็เคลียร์ลิงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะขุด โคกหนองนานะครับ ก็ยังเป็นงบหลวงนะครับงบหลวง อันนี้ผมสังเกตโมเดลก็ก็คือโมเดลเป็นโมเดลไม่ใหญ่ครับโมเดลเล็กครับ โอ้ ต่อ หลายปีนะครับนี่ เอาเล่นต่อซะแล้ว เปิดแล้ว ฮะ ถมหลุมครับไม่ถมก็ได้เลยเพราะว่ามันต้องขุดอยู่แล้ว รถทีมงาน พรอนันต์ครับ กำลังนึกอยู่เมื่อกี้นี่ นึกว่าเพชรอนันต์นึกว่า ยังวะ ก็นึกขึ้นได้ว่าเท่าแก่ชื่อพรก็เลยใส่ไปพรอนันต์ <laughs> วานเพชรอนันต์ นะครับก็ถมหลุมครับ จะได้ตามแบบหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันสิขาดมันสิเกิน นะครับ คนขับก็ ถ้ามีสาวๆนี่ก็จะ คึกคักหน่อยนะครับแล้วก็ฮึดนะครับ โอ้ขนาด ไม่ได้ยังไม่ได้เจอสี่สิบดีกรีนะครับนี่ ระหว่างผู้สาวนี่มาคุมงานกับเล่านี่ไม่รู้ว่าจะ แกจะ เลือกอะไรนะครับนี่ อะไรจะคึกกว่ากัน สนอกวะ เอาตรงไหนก่อน ขุด พวกน้องนานะครับ สามหนึ่งห้าครับ อ่ะ พนักงานนะครับ โอ้คนขับนี่ ยัดยัดน่าจะถือคิงไม่น้อยนะครับ โอ้ปิดอ่างเลยป่ะ มาดูครับ เก็บภาพนะครับ เก็บภาพเก็บภาพ ดูครับ เอา ดูครับ ย้อนแสงหรือเปล่า